เรามาลงทะเบียนเงินหมื่นที่จริงใจกันค่ะ วันนี้นะคะ นี่ อ่ะ เข้ามาที่แอป เสร็จปุ๊บนะคะ กดดำเนินการ ตอนแรกเอ๋ออยู่นะ ก็เอ๋ออยู่ ก็เอ๋ออยู่ <laughs> ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ อันนี้เรียวๆให้ดูเลยนะ ไม่น่าจะช่วงชิง อ่ะ ขอ ขอปิดแอปแล้วเปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่เข้าแอป อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใส่รหัสก่อน อ่ะ ใส่รหัสเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงลงทะเบียนสิทธิ์ กดปึ๊ก ลงทะเบียนเงินหมื่นที่จริงใจ หมุนอยู่ ใครเป็นบ้าง ใครได้แล้วบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> สรุปคือน่าจะยังไม่ได้หรอก อ่ะ เข้ามาแล้ว อ่ะ ระบบไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่คุณอนุญาตได้ในขณะนี้ ท่านสามารถเข้าถึงระบบการลงทะเบียนโครงการโดยการเลือกดำเนินการต่อ อ่ะ กดดำเนินการต่อ เขาจะพาไปหน้านี้ จะเป็นหน้าขาวๆที่แบบมีลายน้ำนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่ายังไง รอนะคะ ยังรออยู่นะคะ นี่อัดแบบเรียลไทม์นะคะ นี่อัดแบบยาวนะ กดอะไรบ่ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการแบบยืนยันตัวตนแล้วก็ลงทะเบียนไปแล้วนะล่วงหน้า ฉันอาจจะเป็นผู้โชคร้ายคนเดียว อ่ะ พวกเธอได้กันหรือยังยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ แต่เขาบอกลงได้ ลงได้ยาวๆนี่ถึงแบบตอนค่ำตอนดึกอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปอ่ะ ตาสีตาสาไม่มีทางทำได้แน่นอน ให้ตาสีตาให้เป็นเรื่องของตาสีตาสาละกัน นี่คนธรรมดา ฉันไม่ได้อ่ะ เธอได้ไหม อ่ะ เข้าอีกที เข้าแอปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหาว่านู่นนี่นั่นมัน มันต้องแย่งชิงกันอยู่แล้วเหมือนแบบสมัยก่อนอ่ะ <coughs> อันนี้เข้าแอปอีกทีนะ อ่ะ ไม่รอแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ลงได้ สำหรับฉันฉันไม่ได้ สำหรับคนอื่น เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยจ้ะ